สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ตอนนี้เรามาคั่วพริกนะคะ แล้วก็ทำก้อยนะคะ ก้อยเห็ดปวกนะคะ เฟื่องไม่เคยทำนะคะ จะลองดูนะคะ ก็มีที่ปรึกษาอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็มีแม่นะแม่มาต่อยนะคะ
ก็
ในการทำก้อยนะคะ
ไม่ไปเลย ไม่ดีบอก ไม่ไป
หาข้าวให้ผัวกินก่อนเด้อ
ข้าวไปไหน ไปกินข้าว
ฮะ แม่ไม่ได้กินโคกเลยค่ะแม่ ไม่หนูอยากไปจากร้านโคกไปกับเพื่อนวัด จะไปซื้อโคกเล็กๆอ่ะ อันนี้มันหนักเกินอ่ะ
เนอะ แม่นะที่พี่ดูว่าบอกไปซื้อนี่เลย
เนอะ
ถ้าผมไปน้ำมาแล้วแค่แล้วเนี่ยซื้อดอก
โอ้ ถ้าต้องไปนะ
มวยเนี่ยนะ นะ ซื้อมวยกินข้าว เอาเลยเดี๋ยวเรา
FC คงจะสั่งคง
เอามา เอามาเผา แล้วอันนี้เอาไปนึ่งเลย
เอาไว้นึ่ง
เดี๋ยวมัน
อันนี้เราก็ จะเอาข้าวไปให้น้องหมาเนาะ
ให้น้องหมาดีกว่า พอแล้วลูกพอแล้ว
ทำอะไรกินครับ
อะไรนะ ทำอะไรนะ ก้อยเห็ดค่ะ
ก็ได้แล้ว
หนูจะคั่วข้าวคั่วให้แม่หอม ไม่งั้นมันไม่หอมอ่ะข้าวคั่ว มันมีเครื่องปั่น ข้าวเราก็ปั่น
มันไม่มีลูกไม่มีเครื่องปั่น
หนูเอากลับบ้านแล้ว นี่นะคะ เราก็มาคั่วนะคะ คั่วข้าวคั่วนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ
พี่ไปถามป้าที่บ้านว่า
คือจริงๆแล้วในการลาบหรือในการทำก้อยนะคะ ข้าวคั่วหรือพริกป่นนะคะ มันจะต้องคั่วแบบสดๆนะคะ ใส่แบบสดก็คือ
ยกหม้อมาเลยเหรอแม่
เพื่อให้มันมีความหอมนะคะ
เอาออกจากนี้
ถ้าเราแบบ
พ่อมาเลย
หนูคิดว่ามีนิดเดียว
ใส่แล้วเราซื้อมาแล้วใส่เลยมันจะไม่หอมนะคะ
คิดว่ามีนิดเดียว
ดีไม่ดีมันจะเหม็นหืนอีกนะคะ
หนูก็อยากกินข้าวเจ้าเนี่ย
เนี่ยนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เดี๋ยวจะไหม้
นี่อะไรนี่นะ อะไรแม่ คั่วเหรอจำไม่หมดเลยลูก ไม่รู้ใครคั่ว ไม่เป็นไรแม่ เอาทิ้งไปเลยถ้างั้นนะ ทำไมถังขยะเขาเอาไปไว้ไกลจังเลยอ่ะ
ทำไม
แค่ถังขยะ
โอ้ไทยบ้านนอกจะเอาไปทิ้ง
ใช่ใช่ ไฟมาแล้วนะ
ไปมาแล้วเหรอ
แล้วเราจะใส่ไหนอ่ะ เนี่ยอันนี้ลวกใช่ไหม ลวก ใส่ตรงนี้ก็ได้ลูก อันนี้เนาะ เออตรงนี้ ใส่แล้วทีนี้ นิดเดียวใช่ไหมแม่ พอ เยอะเกินไปมั้งลูก
เยอะเหรอ
ใส่เลย
อะไรนะคะ แค่นี้ใช่ไหมแม่
จ้าเอาหมดเลย
นี่นะคะ ที่เฟื่องถามแม่เพราะว่าเฟื่องทำไม่ค่อยทำไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยเห็ดโอ้ยเห็ดโอ้ยเห็ดโคน อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคน เริ่มมาเจอ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคน จ้า ไอ้แก๊สเขาเรียกว่า นั่น แล้วก็มาคั่วกัน แค่นั้นเหรอ ย่างแล้วก็
เก็บไปให้ลุงเลยเด้อ
พ่อเฮ็ดมาบอก จ้า
นี่แหละ อร่อยนี่แหละ
อร่อยดี อร่อย ลูกปล่อยมาขึ้นลูกจะไปทำขึ้น อร่อยดีอ
อ่ะ FC จ๋านี่คือแม่บ้านอีสานของเฮา
ร่อย โอ้โหมีที่ปรึกษาแม่ละ
คือพี่เฟื่องนะคะ
มีที่ปรึกษาแม่ละ
และแม่ละเป็นคนพูดให้ฟังแล้วก็คนนี้คนทำเนาะแม่ละเขาจะเป็นคนที่ว่าสอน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 
สอน เพราะว่า
แล้วเราก็จะจำเนาะเพราะว่า
พ วกเราทำไม่เป็น
แม่ละเขาเป็นคนอีสานก็ทำกับข้าวอีสานลุงจะชอบกับข้าวอีสานนะเราก็จะมาฝึก
มา มาจากกกตูมเลยนะคะ
คนที่ไม่ใช่อีสานนะแต่พี่เฟื่องเขาเป็นคนอีสานแต่เขาทำกับข้าวอีสานไม่เป็นเลยนะคะ FC จ๋า
โอ้ย
แม่ละก็ทำเป็นเนาะแต่จะให้แม่ละฝึกวิชาให้พวกเราเนาะแล้วก็ใครมาก่อนก็จะทำเนาะก็เราก็
แม่ตลก คือที่นี่เราจะทานแต่อาหารอีสานกันเนาะนี่เราทำไม่เป็นใช่เราทำไม่เป็นก็บอกได้
<laughs> ใช่ใช่ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ได้บอกได้ เอาไว้ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย มันนี่ก็เป็นเด้อ ลูกหลานเอ้ยไปซื้อพักมาไว้ในเด้ออีแม่สิอยากบ่เคยกิน
ซื้อมา
ขนาดซื้อพักมันเยอะนะลูก
เหรอ งั้นเยอะตักออก
แค่นี้มันไม่เยอะ
ตักออก
ได้
ตักออก นี่นะคะตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวแม่ละจะสอนวิธีปรุงนะคะเพราะว่า อันนี้แม่ละนะคะยายโจ้นะคะยายโจ้นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่นะคะ ก้อยเห็ดแล้วก็ทานกับไข่ต้มนะคะ
เดี๋ยวจะซิมดู เดี๋ยวซิมดูก่อน มันจะจืดหรือพอดี
หนูใส่เกลือนิดเดียว คือจริงๆเนาะทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราขาดเกลือนะคะมันจะไม่อร่อยนะคะแต่ถ้าเราใส่เกลือนะคะมันจะทำให้รสเข้มข้นขึ้นนะคะ
ยอด
โอเค เอา พอยังแม่
พอแล้วลูก
ปิดแก๊สนะ
เดี๋ยว พอแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนค่อยเอาเครื่องใส่
อ๋อ งั้นเอาเครื่องออก
ใช่ มาจากเครื่องนั้นเหรอ เอ๊ะไข่ต้มอร่อยแม่นี้ ให้มันเย็นๆก่อนค่อยปรุง อ่ะ11แล้วนะลูก
ไม่เป็นไรแม่
สต็อกเลยเหรอ
ไม่ทำ
11แล้วนะ ว้าย
เดี๋ยว อันนี้ไว้ก่อน
นะครับ
นี่นะคะก็เราก็
โอ้ยมันสุกแล้ว
นั่นแหละเอามาตั้งเฉยๆ
นี่นะคะเราก็
เอาตั้งให้แน่
นี่นะคะเราก็เตรียมนะคะเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบ
ตั้งแม่ เฟื่องบุญชู
เอาใหม่เอาใหม่
นะคะ ที่เรา
สวัสดีครับ
ต้มแล้วนะคะต้มเห็ดแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเยอะคนจริงครับ มาแล้วนะครับ คุณแม่ มา
นี่นะคะ
อะไร
มา อันนี้ก็คือ เหมือนกับ
อะไรเหมือนอะไรล่ะ
อะไรนะ เหมือนอะไร
ก็เหมือนเห็ด
เหมือนอะไร เหมือนกับ เห็ดอะไรนะ
เห็ดปวกค่ะ
เห็ดปวกทำไมเห็ดปวกต้องไปใส่ในหม้อไว้
เห็ดโคนหรือเห็ดปวก อันนี้เห็ดโคนเห็ดปวกแม่
ฮะ ทำไมต้องใส่ในหม้อไว้
เห็ดโคนเห็ดโคน
เห็ดโคน
ค่ะ
เห็ดคน
ใช่ไหมแม่
เห็ดคนเหรอ
เห็ดโคน
คนหรือยังอ่ะเห็ดคน
เห็ดโคนเห็ดปวก
เห็ดโคนปวก
โอ้เห็ดโคนปวกก็คือว่าเห็ดที่เราซื้อมาเมื่อวานนะครับแม่ก็ใครล้างครับ
ใช่ เฟื่องบุญชู
กับ
เฟื่อง
กับ
ป้าไทย
บุญชู
บ้าน
บ้าน
ป้าไทยบ้าน
ค่ะ
ล้างเสร็จแล้วก็มาต้มไปต้มเสร็จสุกแล้ว
ค่ะต้มค่ะ สุกแล้วค่ะ
ต้มประมาณกี่นาที
โอ้ย
โอ้5 นาทีเนาะ
5
5
แม่
นาที
นาที
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เรายกลงใช่ไหมไป
ยกลง
ค่ะยกลง
มือมันร้อนเด้อ มา
อ่ะมา
เสร็จแล้วหลังจากเราต้มนะไม่ใช่ลวกเนาะ
ต้มค่ะ
ต้มเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เราก็จะตามมาทำ
ทำไง
อันนี้เราก็ ยกมานะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
พักไว้ให้เย็นก่อน
ค่ะพักไว้ให้เย็นก่อนเนาะแม่เนาะ
ครัวตัวนี้จะ
เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ไปมันจะเหี่ยว
ใส่อะไรครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องปรุงอะพวก
เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุง
เครื่องเคียงต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีค่ะ ใช่ค่ะ
ซอยเป็นแว่นๆ
ค่ะนี่นะคะ
มาต่อไป ไม่รีรอ
ก็
เย็นแล้ว
ถ้ามันเย็นแล้วเราก็
เราก็ใส่
ปรุงเลยครับ
พริกป่นเนาะแม่เนาะ
เอาพริกใส่พริกป่นแล้วก็
มาเร็ว
เอาข้าว
คลิปนี้ประมาณ8 นาที
คั่วใส่ไหนแม่
FC จะได้รู้เลยว่าวิธีก้อย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
มะนาวก่อนลูก
เอามะนาวก่อนเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บีบมะนาวใส่ตรงนี้
เขาเรียกว่าอะไรแม่ก้อยเนาะ
ก้อย
ก้อยเห็ด
ก้อยเห็ดโคลน
เห็ด
FC สามารถ เอาไปทำได้เลย
จ้า
นะ
ถ้าบางคนนี่เขาก็จะหั่นถั่วใส่เหมือนหอม
ก้อย อ๋อต้องหั่นถั่วด้วยเหรอ
บางคน
อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาดู
เหรอ
ครัวลุงจิมมี่อ่ะ
ต่อไป เราช่วยกันแม่อีแม่ใส่อะไร
มะนาว ไม่
โอ้คนเดียวนะครับวิ่งนะครับเราจะมีเวลาแค่8 นาทีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูล้าง ว้าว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 
ถ้าทำทัน8 นาทีก็จะมีรางวัลนะครับแต่ถ้าไม่ทัน8นาทีก็คือรางวัลนั้นยกเลิกไปนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว4นาทีนะ
เร็วๆลูกเร็วๆ
โอ้ยทำไมเร็วขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ เหลืออยู่ประมาณ4นาทีนะครับ
อ่ะนี่แค่นี้ใช่ไหมแม่
มะนาวต่างนุช
จ้าจ้า
แค่นี้ใช่ไหม
มนุษย์ต่างดาวมะนาวหน
จ้า
ใส่แล้ว
นี่นะคะพริกป่นค่ะ
ึ่งงิมพริกป่น
พริกป่นพริกป่นก็คั่วเองนะ
คั่วเองอีกใครคั่วครับ
ค่ะ
ข้าวคั่ว
โอ้ยกมือเลยอ้าวต่อไปครับ
อ้าว
แม่ไหนใส่อะไรอีกแม่ใส่อะไร
ใส่เห็ดโคน
เอาเร็ว
อันนี้ใช่ไหม
ใส่หอมแล้วก็ใส่ข้าวคั่วตรงไหนข้าวคั่วเจ้าอยู่ไหน
หนูข้าวคั่วหนูอยู่นู่น
โอ้ยบ่ให้มันเย็นมาแน่
เอาเย็นแล้วเอา
เอ้า
มัน
มา
เขาอยากได้เอา
ข้าวคั่วมันสิเปื่อย
แล้วต่อไป
อยากได้คลิปเอาเอาเลยลูก
มาแล้ว นี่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 
ข้าวคั่วโอ้โหเป็นแบบวุ่นวายเลยอ่ะเอา
นี่
มา
คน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 
อุ้ยเครื่อง แล้วก็คน
คน
เอ้ายืนอยู่นี่บ่แม่นคนบ่ครับ
เหลืออยู่5นาที
เอาเร็ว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 
น่าจะทันอยู่
อ่ะแม่ชิมไหม
เอาชิมเลยชิมเลย
เอาเดี๋ยว แป้งนัวแป้งอะไรไม่ใส่เหรอ
ใส่ไปแล้ว
ไม่ค่ะ
โอ้ปอดสูรส
ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เอา
ชิมแน่ชิมแน่แล้วนะ
อ้าวพ่อครัวนุ
ยังชิมบ่ได้ชิมเลย
ก็คืออ้าว
โอ้ยชิมรส
งับ
จาง
จัง
เอาน้ำปลาใส่ลูก
<laughs> ก็ว่าอยู่น้ำปลายังไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใส่เกลือไปแล้วไง
น้ำลาย
อ๋อ
จางอะลิ
เกลือใส่ตอนไหนอ่ะ
จางมาก
ใส่ก่อนต้ม
จริงๆ
ต้องใส่
ใส่ก่อน
ต้องชิมดู
เปรี้ยวอีกใช่ไหม
ต้ม เปรี้ยวไหม
ไม่เจ้มจน
ถ้าไม่เจ้มจนก็เอาน้ำ
ไม่เจ้มจน
มะนาวใส่อีก
แม่ชิมหนูว่าเชื่อฝีมือแม่ชิมมาก
ชิม มาชิม
อีหยัง
น้ำปลามะนาวอีกไหม
มะนาว
เอามา
เพราะว่า
เออจะฝากไปทายเขาเลยเด้อ มันยังเว่าอยู่เรื่องนี้
เอา
พอเลยลูก
ผลขั้นทั้งหลังคุณแมนแท้
ดีแล้วนะคะ
มาชิมดูชิมดู
เสร็จแล้วนะ FC พอดีมาถึงก็
เอาป้าไทยบ้าน
กินข้าวพอดีเลย
แซ่บระบอแม่ครัว
อ่า
ลุงจิมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ใส่ปลาร้าด้วยนิดนึง
มีการใส่ปลาร้า
จะอร่อย
อร่อย
ใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
ไม่ no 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 no
แต่คนไม่ชอบ
ตักให้ลุงกิน
ใครอยากใส่ปลาร้าก็มาใส่ตืมที่หลังเนาะ
ที่มันแซ่บ
โอเคเพราะว่า บางคนน่ะเขาแพ้
ทำอาหารอีสานไม่เป็นเด้อ
ตักให้จิมตักให้จิมไม่ต้องตักเยอะนะลูกนี่นะคะคนเดียว
ไหน โอ
นี่
ไหน
ก้อยเห็ดโคน
้ยเหมือนกับอะไรนะเขาเรียก เหมือนกันกับอะไรนะ
ลาบ
คล้ายๆกับน้ำตกเมื่อวานเนาะ
อ๋อ
โอเคครับ ก้อย
ถามเขาเจ้ากันเด้อ
ถ่ายหน่อยรูปหน่อย
ก้อยอะไรนะ
ก้อยเห็ดค่ะ
ก้อยเห็ด
โคลนก้อยเห็ดป
ปลวก
อาเจมมี่ของเจ้า
ลวก
มาเอาใส่หน้าใกล้ๆหน้าหน่อย ใกล้ๆหน้าหน่อยหนึ่งสองสาม เชิญนะครับเห็ดปวกก้อย ก้อยมะนาวโอเคครับหอมหอมเอาโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เอารอไว้ให้ลุงนะครับ
ค่ะ
ฝากแม่ไว้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกด
ให้ลุงเหรอ
ไว้ให้ลุงครับครับหาอะไรปิดไว้ด้วยแม่เด้อ
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ในช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาไว้
สวัสดีนะคะ
จานนี้เราให้ลุงเนาะ